ทำไมเพลโตไม่ชอบประชาธิปไตย หากพูดถึงระบอบการปกครองที่เราทุกคนต่างเชื่อกันว่าเป็นระบอบการปกครองที่ดีที่สุดแล้ว ทุกๆคนจะต้องคิดถึงระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย หรือ Democracy กันอย่างแน่นอน ระบอบการปกครองที่ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ แต่หากเราย้อนเวลากลับไปในราว สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน ในช่วงยุคสมัยของอารยธรรมกรีกโบราณ อันเป็นจุดกำเนิดของประชาธิปไตยนั้น มุมมองของผู้คนในสมัยนั้นที่มีต่อประชาธิปไตย พวกเขากลับมองว่าประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองที่ล้มเหลว และเป็นสิ่งที่ไม่ดี ทีนี้ทุกๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมชาวกรีกในช่วงเวลานั้นถึงได้มองประชาธิปไตยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี สำหรับคำตอบของข้อสงสัยนี้ก็เพราะว่าสภาวะของสังคมและวิถีชีวิตของผู้คนในตอนนั้นมีความแตกต่างจากวิถีชีวิตของพวกเราในปัจจุบันนั่นเอง โดยหนึ่งในบุคคลสำคัญที่มีแนวคิดต่อต้านประชาธิปไตยนั้นก็คือเพลโต เพลโตผู้ซึ่งเป็นนักปราชญ์ชาวกรีกคนสำคัญของโลกนั่นเอง จริงอยู่ที่ระบอบประชาธิปไตย คือการปกครองที่ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์และมีส่วนร่วมต่อการปกครองของประเทศ แต่ประชาชนชาวกรีกโดยส่วนใหญ่ในขณะนั้นเป็นกลุ่มคนที่ไร้ซึ่งการศึกษา ประชาธิปไตยของกรีกโบราณเป็นแบบประชาธิปไตยทางตรง หรือ Direct Democracy คือการที่ประชาชนทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการปกครองได้โดยตรง ดังนั้นตามแนวคิดของเพลโต เขาจึงมองว่าการปล่อยให้ประชาชนชาวกรีกที่ไม่มีการศึกษานี้เข้ามาปกครองและบริหารบ้านเมืองนั้น อาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวาย ไร้ซึ่งระเบียบ และนำไปสู่ปัญหาต่างๆตามมาอีกมากมาย นอกจากนี้เพลโตยังมองว่า ประชาธิปไตยยังเป็นระบอบที่ทำให้เกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวก เป็นรากฐานของพรรคการเมือง ทำให้ผู้คนต่างก็แสวงหาผลประโยชน์ให้กับพวกพ้องของตนเองมากกว่าทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม ด้วยเหตุผลนี้ เพลโตจึงมีแนวคิดที่ไม่สนับสนุนการปกครองแบบประชาธิปไตย สำหรับเพลโตแล้ว เขามีความคิดที่ว่า การปกครองที่ดีจะต้องมีผู้นำที่เป็นคนดี ผู้ซึ่งที่จะสามารถเข้าถึงและเข้าใจความดีได้มากที่สุดก็คือ เหล่าบรรดานักปราชญ์และผู้ทรงความรู้นั่นเอง ดังนั้น เพลโตจึงสนับสนุนระบอบการปกครองที่มีกษัตริย์เป็นนักปราชญ์หรือ Philosopher King กษัตริย์ผู้ซึ่งทรงคุณธรรมและความรู้ ซึ่งเป็นการปกครองที่เพลโตเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและเหมาะสมกับสภาวะสังคมของกรีกในขณะนั้น แนวคิดของเพลโตนี้ยังได้ถูกถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ของเขาหลายคน โดยเฉพาะศิษย์คนสำคัญของเขาอย่างอริสโตเติลอีกด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวที่ว่าทำไมเพลโตนักปราชญ์ชาวกรีกคนสำคัญของโลก ถึงมีแนวคิดที่ไม่ชอบประชาธิปไตย นั่นก็เพราะสภาพของสังคมและวิถีชีวิตของผู้คนในช่วงเวลาของเพลโต มีความแตกต่างจากปัจจุบันนั่นเอง ดังนั้นมุมมองของผู้คนที่มีต่อประชาธิปไตยจึงมีความแตกต่างกัน